สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูปรียารัฐบุญรักษ์อีกครั้งนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เดี๋ยวเราไปเรียนด้วยกันเลยนะคะนักเรียน ค่ะ ระเบียบการปกครอง ระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทย การบริหารราชการส่วนกลางก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กระทรวง ทบวงกรมนะคะ ต่อไปการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ก็จะเป็นจังหวัด อำเภอ ส่วนแผนผังการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นจะแบ่งเป็น2โซนนะคะ ในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ก็จะว่าด้วยเรื่ององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนองค์การบริหารท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะคะ ก็จะมี2ส่วนด้วยกันก็คือ กรุงเทพมหานครแล้วก็เมืองพัทยานะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน แบ่งออกเป็นการบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ราชการส่วนกลางประกอบด้วยสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสังกัดกระทรวง กรมหรือส่วนราชการอย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม การบริหารราชการส่วนภูมิภาค ประกอบด้วยจังหวัดและอำเภอ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล สุขาภิบาล และราชการส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายกำหนด นี่คือเรื่องราวตามพระราชบัญญัติ แต่ในปัจจุบันนี้ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นอื่น รูปแบบพิเศษ ซึ่งได้แก่ เมืองพัทยาและกรุงเทพมหานคร โดยได้มีการยกเลิกสุขาภิบาลไปแล้ว แต่นั้นเราค่อยไปดูกันในเรื่องของการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ในเบื้องต้นเราจะมาเจาะดูการบริหารราชการส่วนกลางก่อน การบริหารราชการส่วนกลางประกอบด้วย 4 หน่วยดังกล่าวนี้ 1. สำนักนายกรัฐมนตรี ให้มีฐานะเป็นกระทรวง 2. กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง ดูสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ สำนักนายกกระทรวงทบวงนี้จัดเป็นระดับเดียวกัน ซึ่งเขาเรียกว่าฐานะเทียบเท่ากระทรวง ถือว่าระดับของกระทรวงนั่นเอง ในปัจจุบันนี้มีกระทรวงทั้งหมด 19 กระทรวงบวกสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เลยเรียกว่าเป็น 20 กระทรวง สำนักนายกรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาคือนายกรัฐมนตรี ถ้าเป็นกระทรวงต่างๆ ผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุด คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ส่วนทบวงถ้ามีนะครับ ผู้บริหารผู้บังคับบัญชาสูงสุด คือรัฐมนตรีว่าการทบวง ข้อที่ 3 ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสังกัดกระทรวง ทบวงข้อ 3 นี้กับทบวงข้อที่ 2 นั้นแตกต่างกันดูดีๆ ทบวงข้อ 2 นั้นอยู่ในฐานะเทียบเท่าระดับกระทรวง แต่ทบวงข้อที่ 3 ซึ่งเป็นสีชมพู ชื่อว่าทบวงเหมือนกัน เพียงแต่ทบวงดังกล่าวนี้ยังไม่ใหญ่เพียงพอหรือว่ายังไม่มีสถานภาพที่จะยกฐานะขึ้นไปเป็นระดับกระทรวงได้นะครับ เป็นทบวงที่อยู่ในสังกัดของสำนักนายกรัฐมนตรีสีชมพูนะครับ ส่วนคำว่าทบวงซึ่งสังกัดกระทรวงก็เช่นตัวสีเหลืองๆในกระทรวงบางกระทรวงนะครับอาจจะมีทบวงสังกัดอยู่ด้วยคำที่ 4 คือคำว่ากรม หรือส่วนราชการอย่างอื่น มีฐานะเป็นกรม ซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงหรือทบวง ดูนะครับ กรมก็คือหน่วยย่อยๆ ออกมาอีกที ตัวอย่างเช่นกรมที่สีฟ้าๆอ่อนๆ นั่นคือกรมที่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ต่อไปกรมที่เป็นสีเขียวตามผังนี้ นี่เรียกว่ากรมซึ่งสังกัดกระทรวง ส่วนกรมสีออกแดงๆนั้นจะเป็นกรมที่สังกัดทบวง และสีดำๆคือกรมนั้นไม่ได้สังกัดอะไร ไม่ได้สังกัดสำนักนายก หรือกระทรวงหรือทบวงใดๆนะครับนี่คือถ้อยคำที่เราจะรู้จัก กรมจะมีผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารสูงสุดเนี่ยตำแหน่งเขาจะชื่อว่าอธิบดี เช่น อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สังกัดกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นนะครับ ส่วนราชการอย่างอื่นที่อยู่ในฐานะระดับเดียวกับกรม แต่ไม่ได้มีชื่อเป็นกรมหรือมีชื่อเป็นอย่างอื่น ปกติแล้วส่วนใหญ่จะมีชื่อเป็นสำนักงานนะครับ ตัวอย่างเช่นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นหน่วยงานระดับกรม อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นต้น เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีดีกรีของหน่วยงานดังกล่าว ก็จะเป็นระดับเดียวกับกรม ผู้บริหารสูงสุดหรือผู้บังคับบัญชาตำแหน่งเขาจะขึ้นชื่อว่าเลขาธิการเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีอาจจะมีตำแหน่งว่าหัวหน้าสำนักงานก็ได้แล้วแต่ส่วนใหญ่จะใช้เลขาธิการซะเป็นส่วนใหญ่ กับส่วนราชการที่มีชื่อว่าสำนักงาน ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับกรม เบื้องต้นเรารู้จักก่อนว่าหน่วยไหนเป็นใครยังไง สำนักนายกรัฐมนตรี อยู่ระดับเดียวกับกระทรวง อยู่ระดับเดียวกับทบวง ผู้บริหารผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็คือนายกรัฐมนตรี กระทรวงแต่ละกระทรวง ผู้บังคับบัญชาก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทบวง ผู้บังคับบัญชาก็คือรัฐมนตรีว่าการทบวง ส่วนกรมนะครับ ผู้บังคับบัญชาก็คืออธิบดี ส่วนราชการอย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากับกรมก็ส่วนใหญ่จะมีชื่อขึ้นต้นว่าสำนักงาน ผู้บังคับบัญชาก็มักจะชื่อขึ้นต้นตำแหน่งว่าเลขาธิการนะดูตำแหน่งสักนี้ก่อน ดูการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การจัดตั้ง การยกเลิก สามารถทำได้ครับ ตัวอย่างเช่น นานมาแล้วเมื่อก่อนที่ช่วงที่พยายามจะพัฒนามหาวิทยาลัยของประเทศไทย ก็มีการตั้งทบวงขึ้นมาทบวงหนึ่งชื่อว่าทบวงมหาวิทยาลัยของรัฐ ซึ่งเป็นทบวงสีชมพูนะครับ คือทบวงที่อยู่ในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี แต่ต่อมาอีกสักระยะหนึ่งทบวงดังกล่าวนี้นะครับ เริ่มพัฒนามีศักยภาพที่เพียงพอ จึงได้ยกฐานะตัวเองเป็นทบวงในลักษณะของสีเขียวอยู่ในระดับกรมเห็นไหมครับ ยกฐานะขึ้นมาชื่อว่าทบวงมหาวิทยาลัย ตัดคำว่าของรัฐออกนะครับ จากทบวงมหาวิทยาลัยของรัฐ ซึ่งเป็นทบวงสีชมพู กลายเป็นทบวงสีเขียว ชื่อว่าทบวงมหาวิทยาลัย แต่หลายปีต่อมาครับ ทบวงมหาวิทยาลัยดังกล่าวนั้น เขาได้เห็นสมควรว่าควรจะเปลี่ยนฐานะเป็นในระดับกรมก็พอนะครับ ระดับกรมแต่ว่าไม่ได้เป็นกรมนะฮะ เปลี่ยนออกมาเป็นฐานะในระดับกรม ชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ให้อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ จากทบวงสีชมพู กลายเป็นทบวงสีเขียว แล้วก็ร่นฐานะออกมาเป็นสำนักงานระดับกรม สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่ามีเสียงแว่วๆมาว่าอาจจะมีการยกฐานะขึ้นไปเป็นทบวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่งเคยมีกระแสสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐเนี่ยซึ่งอยู่ในระดับกรมเห็นไหมครับ ก็จะยกฐานะขึ้นมาเป็นระดับทบวงไหมนี่ครับ เป็นเพียงกระแสข่าวที่ออกมา แต่ว่ายังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ เพื่อให้เห็นรูปแบบต่างๆ เวลาเขาพูดถึงเรื่องใดๆเนี่ย เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อ เขากำลังพูดถึงส่วนนั้นส่วนนี้อยู่นะครับนี่คือโครงสร้างการบริหารส่วนกลาง 1. สำนักนายกรัฐมนตรี 2. กระทรวงหรือทบวง 3. ทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี และก็สังกัดกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งครับ 4. กรมหรือส่วนราชการอย่างอื่นที่มีฐานะเทียบเท่ากรม รู้จักตัวนี้ก่อน การบริหารราชการส่วนกลางทั้งหมดนี้เขาให้มีฐานะเป็นนิติบุคคลทั้งหมด การปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นตามยุคตามสมัยได้หมดครับ ตัวอย่างเช่นกระทรวงไหมเมื่อก่อนเคยมีกีฬาก็คือกีฬากระทรวงกีฬากระทรวงท่องเที่ยวเขาเห็นสมควรว่าเอ๊ะเอามารวมกันไหมมันก็เลยกลายเป็นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นะเขาก็จะดูความเหมาะสม แม้กระทั่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนิดหน่อยตามความเหมาะสมในช่วงปี 2559 นี้เอง เบื้องต้นเรารู้จักผังโครงสร้างคร่าวๆในการบริหารราชการส่วนกลางแบบนี้แล้วนะครับ คลิปต่อไปเราจะมาเจาะ ดูรายละเอียดตามพระราชบัญญัติที่พูดในเรื่องของสำนักนายกรัฐมนตรีในรายละเอียดเขาว่าไว้ยังไง กระทรวงต่างๆนะครับ เจาะเข้าไปในรายละเอียดเขาว่ายังไงนะครับ กรมและสำนักงานใด ๆ มาดูในคลิปต่อไปต่อจากนี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการบริหารราชการส่วนภูมิภาค และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ตามมาเป็นเรื่องๆไป และมีคลิปเสียงประกอบในรายละเอียดปลีกย่อยบางตัวที่จะต้องใช้คลิปเสียงเป็นตัวช่วย เพื่อจะเพิ่มรายละเอียดเนื้อหาที่สำคัญในการจะเป็นข้อสอบของส่วนต่างๆด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นักเรียนคะเรามาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ องค์กรปกครองส่วนตำบล นะคะ องค์กร ปกครองส่วนตำบลหรือเรียกว่าอบต.นะคะ เป็นหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น จัดตั้งขึ้นเพื่อกระจายอำนาจสู่องค์กรภาคประชาชน ในระดับตำบล เพื่อการพัฒนาพื้นที่ในตำบลได้อย่างเหมาะสม ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือเรียกว่าอบจ.ตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานในการดูแลพัฒนาพื้นที่ ในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ บทบาทหน้าที่ขององค์การปกครอง บริหารส่วนจังหวัด เช่น การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อพัฒนาท้องถิ่น จัดให้มีโรงพยาบาลจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สร้างและบำรุงรักษาทางบก และทางน้ำนะคะ ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกส่วนหนึ่งก็คือเทศบาลนะคะ เทศบาล เป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นลักษณะหนึ่งที่มีเป้าหมาย เพื่อกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วม ในการปกครอง รวมถึงการบริหารจัดการและการพัฒนาด้านต่างๆอย่างเหมาะสม กฎหมายได้แบ่ง รูปแบบของเทศบาลไว้ 3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 คือเทศบาล ตำบล ระดับที่ 2 เทศบาลเมือง ลำดับที่ 3 เทศบาลนครนะคะ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ ในเรื่องของ การรักษาความเรียบร้อยของประชาชนนะคะ ป้องกันและระงับโรคติดต่อ จัดให้มีน้ำสะอาดและ หรือประปา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ค่ะมาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบของกรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานคร มีลักษณะเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เนื่องจากพื้นที่เมืองหลวงมีจำนวนประชากรรวมถึงเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญ สิ่งที่มีความแตกต่างจากการปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วไป เช่น กฎหมายบริหารราชการเป็นของตนเองนะคะ มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหาร มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารกิจการสาธารณะ บทบาทหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร เช่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดูแลรักษาที่สาธารณะ ดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบ พัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัดค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือเมืองพัทยานะคะ เมืองพัทยามีลักษณะการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่มีเงินหมุนเวียน นะคะ รวมถึงบทบาทหน้าที่ ของเมืองพัทยานะคะ 1 ดูแลความสงบเรียบร้อย 3 รักษาความสงบเรียบร้อย วางผังเมืองและควบคุมการก่อสร้าง ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ควบคุมส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวและกำจัดขยะมูลฝอยค่ะ นักเรียนคะคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนแผนผังการบริหารราชการแผ่นดิน ลงสมุดวิชาสังคมนะคะ อย่าลืมลงวันที่คือวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ ให้นักเรียนทำเป็น แผนผังการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียน ลงมือปฏิบัติได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะนักเรียน